วันนี้ความเสี่ยงในเรื่องการสูญเสียช,ชีวิตที่จะเกิดจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยกำลังค่อยๆลดลงถึงแม้ว่าความเสี่ยงนั้นจะยังมีอยู่และเรายังต้องระวังรักษาความสามารถของระบบสาธารณสุขโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ของเราอยู่ก็ตามตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราต้องค่อยๆเตรียมตัว กล้าที่จะเผชิญหน้ากับโควิด -19 โดยมีความพร้อมเรื่องยารักษาและวัคซีนป้องกันมากขึ้นเรื่อยๆต่อไปอีกไม่นานเราก็จะต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตยอยู่กับมันเหมือนกับโรคภัยอื่นที่กลายเป็นโรคประจำถิน่นวันนี้ผมอยากประกาศ1.9เล็กๆแต่เป็นก้าที่สำคัญนะครับที่เรากำลังจะเดินหน้าบนเส้นทางที่จะช่วยพี่น้องประชาชน สามารถกลับ,บมาทำมหาเลี้ยงตัวเองกันได้อีกครั้งในช่วง1นถึงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาประเทศที่เป็นนักท่องเที่ยวสำคัญของประเทศไทยต่างค่อยๆเริ่มอนุญาตให้ประชาชนของเขาเดินทางได้โดยไม่มีเงื่อนไขที่ยุ่งยากมากมายอย่างเช่นอังกฤษตอนนี้เพิ่งจะอนุญาตให้ประชาชนเดินทางมาประเทศไทยได้โดยไม่ยุ่งยากหรืออย่างสิงคโปร์ออสเตรเลีย ก็เพิ่งเริ่มผ่อนคลายเงื่อนไขในการเดินทางไปต่างประเทศของประชาชนความคืบหน้าที่เกิดขึ้นแบบนี้เราเองแม้ยังต้องระมัดระวังแต่ก็ต้องเดินหน้าให้ไหวเพื่อไปเสียโอกาสที่อย่างน้อยเราจะสามารถดึงนักท่องเที่ยวมาได้บ้างในช่วงเทศกาลเดินทางท่องเที่ยววันหยุดสิ้นปีในสเดือนข้างหน้านี้เพื่อสนับสนุนส่งเสริมการทมาฮกิน ของประชาชนนับล,นล้านคนในภาคการท่องเที่ยวการเดินทางและภาคธุรกิจภาคผ่อนหย่อนใจและบันเทิงรวมถึงภาคธุรกิจอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นวันนี้ผมได้สั่งการเร่งให้สบ,บคและกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมการพิจารณาภายในสัปดาห์นี้โดยตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปประเทศไทย จะเริ่มเปิดรับการเดินทางเข้าประเทศไทยโดยไม่ต้องกักตัวสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วและเดินทางเข้าประเทศไทยโดยทางอากาศโดยมาจากประเทศที่เรากำหนดว่าเป็นประเทศความเสี่ยงตำ่ำเราจะขอเพียงแค่เมื่อเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยทุกคนต้องแสดงตัวว่าปลอดเชื้อโควิด -19 โดยองมีหลักฐานผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธี RT-PCR ซึ่งทำการตรวจก่อนเดินทางออกจากประเทศต้นทางและจะมีการตรวจหาเชื้อโควิด -19 อีกครั้งเมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทยหลังจากนั้นจึงสามารถเดินทางไปพื้นที่ต่างๆได้อย่างอิสระเช่นเดียวกับคนไทยปกติทั่วไปสามารถทำได้ในเบื้องตน้นจาเริ่มกำหนดรายชื่อประเทศความเสี่ยงตำ่ำที่จะสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้ โดยไม่ต้องกักตัวไว้ที่อย่างน้อย10ประเทศซึ่งจะรวมประเทศอย่างเช่นอังกฤษสิงคโปร์เยอรมน,นีเจนและอเมริกาโดยเราตั้งเป้าว่าจะเพิ่มจํานวนประเทศให้มากขึ้นอีกภายในวันที่1ธันวาคมและหลังจากนั้นภายในวันที่1มกร,ราคมเราจะเพิ่มจํานวนประเทศให้มากขึ้นอย่างกว้างขวางส่วนผู้ที่มาจากประเทศที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อประเทศความเสี่ยงต่ํา เรายังคงให้การต้อนรับเข้าประเทศไทยแต่ยังจำเป็นต้องมีการกักตัวตามเงื่อนไขและข้อกำหนดพร้อมกันนี้ภายในวันที่1ธันวาคมเราจะเริ่มพิจารณาอนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้และจะพิจารณาอนุญาตให้สถานที่พักผ่อนหย่อนใจและสถานบันเทิงเปิดให้บริการได้ภายใต้มาตราการด้านสาธารณสุขที่เหมาะสมเพื่อสนัสนุน และกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวการพักผ่อนและบันเทิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เรากำลังจะเข้าสู่เทศกาลเฉลมิมฉลองเนื่องในโอกาสปีใหม่ผมรู้ว่าการตัินใจแบบนี้มีความเสี่ยงที่เกือบจะแน่นอนเลยว่าเมื่อเราเริ่มต้นการผ่อนคลายต่างๆอาจจะทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นการชั่วคราวซึ่งเราต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และประเมินดูว่าเราจะรับมือกับสถานการณ์นั้นอย่างไรเราต้องไม่ปล่อยโอกาสนี้เพราะว่าถ้าเราต้องเสียโอกาสในช่วงเวลาทองของการทำมาหากินไปอีกเป็นปีที่สองติดต่อกันผมคิดว่าประชาชนคงรับมือไม่ไหวอีกต่อไปแต่อะไรก็ตามถ้าเราเห็นว่าในสองสามเดือนหรือสี่เดือนข้างหน้ามีสายพันธุ์ใหม่ที่อันตรายมากๆขึ้นอีก แน่นอนว่าเราก็ต้องจัดมาตราการที่เหมาะสมและพอเหมาะพอดีมาจัดการคุมสถานการณ์เอาไว้ให้ได้เมื่อเรารู้ว่าไวยรัสนดีได้ทำให้ทั่วทั้งโลกต้องตกใจมาแล้วหลายรอบดังนั้นเราต้องพร้อมรับมือหากมันจะเกิดขึ้นอีกเมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาผมได้ตั้งเป้าที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้าประเทศโดยไม่ต้องกักตัว ให้ได้ภายใน120วันพร้อมกับเร่งเครื่องการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนวันนี้ผมก็ใช้โอกาสนี้ชื่นชมความ็จท,ที่ยิ่งใหญ่ของเจ้าหน้าที่และบุคลากรสาธารณสุขทุกท่านเจ้าหน้าที่และผู้ปฏิบัติการจ่วการอื่นๆรวมถึงพี่น้องประชานชนไทยทุกคนสำหรับความร่วมมือของทุกท่านที่ตอบสนองต่อคำร้องขอของผม เมื่อเดือนมิถุนายนหลังจากที่เราตั้งเป้า120วันก็ได้มีความพยายามก็อย่างเต็มที่ทำทุกวิถีทางเพื่อจะจัดหาวัคซีนมาให้ได้เพิ่มมากขึ้นและแย่งชิงกับประเทศอื่นเพื่อให้เราได้รับการส่งมอบวัคซีนเข้ามาซึ่งทั้งหมดนี้เราประสบความสำเร็จอย่างมากการรับส่งมอบวัคซีนของประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ถึงสามเท่าในทันทีจากที่เดือนพฤษภาคมเราได้รับส่งมอบวัคซีน4ล้านโดสกลายเป็นว่าเราได้รับส่งมอบวัคซีนถึง12ล้านโดสในเดือนกรกฎาคมและได้รับส่งมอบวัคซีนอีกถึงเกือบ14ล้านโดสในเดือนสิงหาคมและวันนี้เราจะได้รับส่งมอบวัคซีนเข้าประเทศไทยถึงมากกว่า20ล้านโดสต่อเดือนไปจนถึงสิ้นปี รวมเป็นวัคซีนจำนวนมากกว่า170ล้านโดสเกินเป้าหมายที่เราตั้งไว้เป็นอย่างมากในขณะเดียวกันเพื่อที่จะสนนุนเป้าหมาย120วันเจ้าหน้าที่และบุคลากรสาธารณสุขก็ได้ทำงานกันอย่างไม่มีเหน็ดเหนื่อยเร่งเครื่องการฉีดวัคซีนรวมทั้งพี่น้องประชาชนต่างก็ให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มที่ในการลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีน ถึงแม้ว่าจะมีความไม่สะดวกสบายในเรื่องของการนัดหมายบ้างก็ตามซึ่งผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือจากเดิมที่เราฉีดวัคซีนได้อยู่ที่ประมาณ8,000 80, 0โดสต่อวันเมื่อเดือนพฤษภาคมแต่หลังจากการตั้งเป้า120วันเพียงหนึ่งเดือนจำนวนการฉีดวัคซีนต่อวันของประเทศไทยพุ่งขึ้นทันทีทีมสาธารณสุขของไทยดันยอดการฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นถึง3เท่าและดันขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นที่ประเทศไทยติดอันดับหนึ่งใน10ประเทศที่ฉีดวัคซีนได้เร็วที่สุดในโลกปัจจุบันเฉลี่ยแล้วเราฉีดวัคซีนได้มากกว่า7 0 0 0แสนโดสต่อวันและในบางวันเราฉีดวัคซีนได้มากเกินกว่า1ล้านโดสก็มีภายหลังการตั้งเป้า120วันเปิดประเทศโดยไม่ต้องกักตัวเมื่อกลางเดือนมิถุนายนเพียงไม่นานทั้งโลกต้องเจอกับ การแพร่ระบาดที่รุนแรงของสายพันธุ์เดลต้าที่ทําให้มีจํานวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสูงมากทั้งโลกในช่วงเดือนสิงาคมเช่นเดียวกับในประเทศไทยตอนนั้นหลายคนคงทำใจแล้วว่าเราไม่น่าจะสามารถเปิดประเทศโดยไม่ต้องกักตัวได้ภายในปีนี้ตอนนี้แม้ว่าสถานการณ์ในหลายๆประเทศยังคงต่อสู้กับสายพันธุ์เดลต้าอยู่แต่การที่เรากำลังจะสามารถ เริ่มเปิดให้เข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัวตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปการที่เราทำแบบนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของการที่คนไทยร่วมมือกันทำงานด้วยความมุ่งมั่นและเป็นหนึ่งเดียวทั้งบุคลากรทางการแพทย์เจ้าที่สาธารณสุขหน่วยงานองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมถึงความร่วมมือกันของประชาชนคนไทยทุกคนในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้ประเทศไทยได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนสามารถภูมิใจได้กับการมีส่วนร่วมที่ทำให้ความสาเร็จนี้เกิดขึ้นและเกิดขึ้นถูกเวลาเพราะเป็นช่วงเวลาพร้อมๆกับที่ประเทศอื่นเริ่มผ่อนคลายเงื่อนไขและข้อจากัดในการเดินทางของประชาชนของเขาด้วยเหมือนกัน นี่จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งที่เราจะเริ่มเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวให้เข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัวขอบคุณครับ